ดอกแคนาจ้า เขาเอิ้นดอกแคนาหรือดอกแคป่า แคนาหรือแคป่า แคนานั่นแหละเนาะ สวยงามพี่น้อง ตอนแรกอะขาวจั๊วะแบบสวยงามมาก แต่ว่าอันนี้อยู่แบบยัดใส่ถุงมาก็เลยช้ำ ไปเก็บมาจากในหมู่บ้าน <coughs> กินกับอะไรดี ป่นกบหรือสิป่นปลาดุกดีพี่น้อง มีแต่แนวอยาก นี่ อยากกินมานานแล้ว พอดีแบบ ไปเจอพอดีในหมู่บ้านเนาะก็เลย เก็บมา ตอนเก็บก็คือแบบขาวสวยงามน่ากินมาก วันนี้เอามายัดใส่ถุงจ้ะ มันก็เลยช้ำแบบนี้ ก็กินได้เหมือนเดิมแล้วเนาะ ก็จะเอาเกสรเพื่อนออกแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้สักพักเนาะเพื่อให้แบบมดแมลงตัวเล็กตัวน้อยที่มันอยู่ในนี้ออกไป แน่นท้องเด้อบัดนี้กินข้าวห่างกะอิ่ม ต้มเนาะจ้ะ ลวกนิดนึง แกะเกสรเรียบร้อยจ้า นั่งแกะตังว่าโดน แล้วก็เอากรรไกรตัดตรงนี้ออก ปลายปลายนี้ออก เพราะว่าเพิ่นตกลงมาใส่ขี้ดิน ก็จะแบบเปื้อนๆนิดนึง บางคนก็จะไม่ตัดก็ได้เนาะ แต่ว่าแล้วแต่สะดวก วันนี้ก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ด้วยวันนี้ เพื่อล้างเศษดินเศษฝุ่นออกแล้วก็แมลงตัวเล็กตัวน้อย เบิ่งพี่น้อง งามด้วยนี่ แต่ว่ายัดแออัดกันมาก็เลยช้ำไปแล้ว พอล้างเสร็จก็จะเอาไปต้ม ลวกเนาะ แช่แช่ตู้เย็นไว้ จักยามใดละบัดนี้สิมีเวลามาเฮ็ดป่นเฮ็ดแจ่วกินก็ได้ เวลามีน้อยมาก งานราษฎร์งานหลวง งามหลายจ้ะ ต้มโดนบ่ ไม่ไม่เคยกินนะนี่ รู้แต่ว่าน่าจะเคยกินแหละ แต่ว่านานมากแล้ว ก็เลยแบบ กินตรงที่แบบว่าเขาต้มเสร็จแล้วนะแม่ บ่เคยเก็บมาต้มเองจักเทื่อ นี่ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ ลวก น่าจะลวกแป๊บเดียวนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกบางๆบางๆเองเนาะ